สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ แอน ทองประสมช่วยแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมาขนมครกเลี้ยงคนทั้งตลาด วันก่อนผู้จัดคนสวยแอน ทองประสมเหมามังคุดจากชาวสวนมาแจกจ่ายให้ชาวบ้าน ล่าสุดค่ะได้เหมาขนมครกซึ่งแม่ค้าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยผู้จัดคนสวยยังได้บอกพิกัดให้ชาวบ้านไปกินฟรีได้เลยค่ะ เหมาซื้อขนมครกกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาได้สองวัน ใครอยู่จังหวัดเลยใกล้ๆตลาดเพชรเจริญ กำเนิดเพชรแวะไปทานได้นะคะ แม่ค้าจะได้ดีใจค่ะ หลังจากที่ผู้จัดสาวได้ลงโพสต์ดังกล่าวใน เฟซบุ๊ก ก็มีเหล่าพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปขอให้สาวแอนช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีบางรายค่ะที่ผู้จัดสาวได้ขอเบอร์ติดต่อกลับ เรียกว่าน้ำใจคนบันเทิงยังไม่หยุดค่ะ ที่จะออกมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบกับสถานการณ์โควิดในตอนนี้ ขอขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก แอน ทองประสม และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ